รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่องwahwahหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะคะ วันนี้เราก็จะมีเรื่องเล่าแปลกๆมาเล่าให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ เอาละค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามและรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ คาดว่าหลายๆ คนคงเคยได้ยินและได้อ่านผ่านๆตากันมาบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวของชนเผ่าหนึ่งที่มีการนำศีรษะของศัตรูหรือว่าผู้บุกรุกเนี่ยมาย่อส่วนให้กลายเป็นหัวมนุษย์ย่อส่วนนะคะ ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนั้นเราไปฟังกันได้เลยค่ะ การย่อศีรษะมนุษย์อาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล่าเพ้อเจ้อหลอกให้กลัวชนเผ่าที่อยู่ห่างไกลความเจริญนะคะ หากแต่การย่อศีรษะมนุษย์นี้มีอยู่จริง โดยเฉพาะในเขตป่าของเปรูและเอกวาดอร์ โดยเฉพาะชนเผ่าจิวาโร ได้มีวัฒนธรรมการย่อหัวมนุษย์มาเป็นเวลานานแล้ว สำหรับความเป็นมาของการย่อศีรษะมนุษย์ ก็เริ่มขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน โดยชาวเผ่าเชื่อว่าหากฆ่าศัตรูในสนามรบ วิญญาณของศัตรูที่ถูกฆ่าจะมาล้างแค้นฆ่าตนคืนได้ เพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะ จึงได้มีการตัดศีรษะของศัตรู และนำไปผ่านกรรมวิธีเฉพาะในการย่อส่วน จากนั้นก็นำศีรษะที่ย่อส่วนซึ่งเรียกว่าซันซานะคะ มาร้อยเป็นสร้อยคอ นอกจากความเชื่อที่ว่าเป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณศัตรูกลับมาทำร้ายหรือว่าแก้แค้นนะคะ ศีรษะย่อส่วนนี้ก็ยังเป็นเหมือนการหยามแก้แค้นศัตรู และข่มขวัญให้เห็นว่าเผ่าตนนั้นน่าเกรงขาม ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 นะคะ ชาวยุโรปได้รู้จักกับซันซาเป็นครั้งแรก และเรื่องราวของซันซาก็เป็นที่พูดถึงไปทั่วในหมู่ชาวยุโรป และกลายเป็นสิ่งที่ชาวยุโรปต้องการในฐานะของสะสม ชาวเผ่าจิวาโร่นะคะ ก็เริ่มนำซันซามาแลกเปลี่ยนกับชาวยุโรป โดยแลกกับปืนและมีด แต่ความต้องการของซันซานั้นก็พุ่งสูงมาก ราคาก็ยิ่งสูง ทำให้ชาวเผ่าจิวาโร่เริ่มจะฆ่าคนมากขึ้น เพื่อนำมาทำเป็นซันซา ส่งขายให้กับชาวยุโรปนั่นเองค่ะ การทำซันซานั้นดำเนินต่อมายาวนาน จนในยุค 30 หรือว่าพศ 2473 จนถึงพศ 2482 รัฐบาลเปรูและเอกวาดอร์นะคะ จึงออกกฎหมายห้ามทำซันซาตั้งแต่นั้น การทำซันซาก็หมดไป หากแต่ก็ยังมีรายงานนะคะว่ามีการทำซันซาอยู่ในบางพื้นที่เช่น ดินแดนในยุโรปที่ตกอยู่ในใต้อำนาจของนาซีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองค่ะ ซึ่งกรรมวิธีในการทำซันซานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือ เริ่มโดยการนำหัวเหยื่อไปต้มในหม้อดินขนาดใหญ่จนเปื่อย แล้วหมอผีนะคะก็จะกรีดผ่าหลังท้ายทอยต้นคอ เพื่อถอดกะโหลกออกเหมือนถอดหน้ากากยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ แล้วก็โดยเอามีดเนี่ยผ่าหนังลงหัวมาจนถึงคอก่อน แล้วจึงเย็บเข็มที่ทำด้วยกระดูกและด้ายที่ทำจากใยไม้เหนียว เย็บติดปาก แล้วเอาถ่านดินดำทาที่ใบหน้าหัวมนุษย์ เพื่อป้องกันวิญญาณหลบหนีออกมาแก้แค้นพวกเขานั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ หมอผีก็จะคั่วทรายร้อนๆเทเข้าไปในหัวนั้น เพื่อทำให้หนังเหนียวและแข็งขึ้น และเป็นการละลายไขมันให้แห้งไปในตัวด้วย กรรมวิธีนี้อาจจะกินเวลาเป็นสัปดาห์ รวมกับการนวดหนังหน้าไปพร้อมให้หนังแห้งหยุ่น เป็นตัวปัจจุบันหัวมนุษย์ย่อส่วนนะคะ ก็ยังเป็นสินค้าแลกเปลี่ยนแก่นักท่องเที่ยว ที่มีรสนิยมพิสดารอีกด้วย แหมทำเป็นยังกะสินค้าโอท็อปกันเลยนะคะ ซึ่งถ้าคุณไปเที่ยวเมืองกิโตเมืองหลวงของเอกวาดอร์นะคะ คุณอาจจะพบชาวอินเดียนแดงสักคน ถ้าโชคดีเขาก็อาจนำสินค้าที่ระลึกพิเศษมาเสนอขายให้คุณในราคาที่ไม่แพงนัก และบางทีคุณอาจจะค้นพบสินค้าสุดแสนพิเศษอย่างหนึ่ง นั่นก็คือหัวย่อส่วนของจริงนั่นเองค่ะ หัวมนุษย์ย่อส่วนนะคะ มีขนาดเท่าลูกส้ม ที่อยู่ในถุงย่ามสะพาย คุณสามารถเลือกซื้อได้ตามต้องการสนนราคาเมื่อเทียบกับเงินไทย ก็ประมาณหัวละ10,000กว่าบาทเองค่ะสำหรับหัวของชาวอินเดียนแดงนะคะ และถ้าแพงหน่อยก็จะเป็นหัวที่มีผมสีทองหรือว่าคนขาวนั่นเองค่ะ จะมีราคาสูงถึง 30,000 บาท ในว่ามันสวยและน่ารักกว่านั่นเอง แต่ราคาทั้งหมดนี้ก็สามารถต่อรองได้เหมือนกันนะคะ ก็เหมือนกับสินค้าตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ เหมือนผักกับปลายังไงอย่างนั้น แต่คุณได้หัวราคาถูกๆจากพ่อค้าคนกลางก็ได้ แต่ถ้าหากหรือว่าอยากได้ของถูกกว่านี้อีก คุณต้องบุกหรือลงทุนเสี่ยงตายไปซื้อถึงแหล่งผลิตเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองใจเด็ดนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยากได้หัวย่อส่วนมนุษย์แบบถูกๆ แบบไม่กลัวตายแล้วก็ก่อนอื่นท่านจะต้องขึ้นเครื่องบินไปที่ประเทศเอกวาดอร์ก่อนนะคะ จากนั้นก็ต่อเครื่องบินมาต่อที่มาคา ซึ่งอยู่ในป่าลึกทางตอนใต้ติดกับพรมแดนของเปรูนั่นเองค่ะ เมื่อถึงสนามบินก็จะต้องหาไกด์ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครอยากไปพื้นที่นั้นมากนักนะคะ ไกด์ก็จะพาท่านไปที่หมู่บ้านอินเดียนแดงฮิวาโรหรือว่าจิวาโรนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเผ่าอินเดียนแดงที่เป็นนักย่อส่วนหัวมนุษย์เก่งกาจเลยทีเดียว ซึ่งการเตรียมล่าคนเพื่อย่อหัวมนุษย์นะคะ ชนเผ่าจิวาโรเองนะคะ จะเตรียมมีดหลาวหอก ลูกดอกอาบยาพิษ ออกไล่ล่าหัวมนุษย์ ซึ่งบางครั้งนะคะก็จะเป็นของ คนผิวขาวหรือว่าชาวอินเดียนแดงเผ่าอื่นๆนะคะ เพื่อนำมาย่อส่วนลงโดยกรรมวิธีของหมอผีชาวเผ่าจิวาโรนั่นเองค่ะ ส่วนขบวนการพิธีกรรมย่อหัวมนุษย์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์มาก ห้ามคนนอกแล้วก็คนต่างถิ่นเข้าชมหรือว่าเข้าร่วมโดยเด็ดขาด จะมีแต่พวกชนเผ่าจิวาโรเท่านั้นที่สามารถเข้าชมได้ โดยนั่งล้อมวงเอาเหลาปักหัวมนุษย์สดๆที่ล่ามาได้นะคะ พวกเขาจะสวมหมวกขนนกแบบฉบับชาวอินเดียนแดง นุ่งผ้าเตียวเปลือยช่วงบน สอดคอด้วยกระดูกชิ้นใหญ่ เต้นระบำรอบๆซุ้มหัวมนุษย์ที่ถูกเสียบปักอยู่กลางวงนั่นเองค่ะ ส่วนผู้หญิงจะเปลือยส่วนบนทั้งหมด มีทั้งผู้หญิงแก่แล้วก็หญิงสาวค่ะ สำหรับท่านที่มาถึงหมู่บ้านจิวาโลแล้วนะคะ ก็สามารถต่อรองราคากันเองได้เลย หรือไม่ก็เอาไฟฉายไฟแช็กมาแลกเปลี่ยนก็ได้ หรือไม่ก็เป็นหัวมนุษย์ย่อส่วนก็ได้นะคะ ซึ่งเรื่องราวของหัวมนุษย์ย่อส่วนของชนเผ่าจิวาโรนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวน่าตื่นเต้นที่ไม่เคยตกยุคตกสมัยแต่อย่างใด นอกจากความหลากหลายอารมณ์สีหน้าของมันนะคะ ก็จะมีความแปลกประหลาด แต่คุณเชื่อหรือไม่ว่าหัวแต่ละหัวนั้นมีความเชื่อประเพณีที่ระอุด้วยความแค้นการแย่งชิง การฆ่าฟันที่สยดสยองแฝงอยู่ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวสุดแปลกของชนเผ่าจิวาโร่กับการย่อส่วนศีรษะมนุษย์ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวาด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณแหล่งที่มาจากหนังสือโหดเหลือเชื่อ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ